มามาเหลืองานถึงก็ไม่ว่าอะไร อ่ารับเงินแต่เรื่องกินนี่ เวลาแต่เดียวเหลืองาน ซึ่งไปได้นี่มาอีกนะมาเลย วันนี้เรียกว่าเมนูกับข้าวไปเลยวันนี้เรามาทำเมนูกับแกล้มนักช่วยนะนะครับ มึก อย่ารสอย่างแรงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมเตียเลย มึก นี่กับผมยังไงเลยนี่คือมึกที่ว่าสดนะครับนะ คือมึกที่สดนั่นคือว่าเห็นไหมครับหนังมันจะเป็นสีขาวอยู่เม็ดสียัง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 พอเม็ดสีมันยังนั่นนั่นนั่นอยู่เลย แต่ว่าถ้าว่ามึกที่ว่าหนังมันสีแดงก็คือหมายถึงว่ามึกที่ว่ามันไม่รสนะครับนะนี่เห็นไหมตัวมันจะแข็ง ทรงมันจะอยู่เห็นไหม นี่คือมึกสด นี่เราได้มึกมาพอประมาณนี้ ล่างก่อน ตรงนี้เอามาผสมกับกุ้งกับ เรา อืม ล้าง ล้าง ล้างทำความสะอาด แต่ว่าวัวนี่เอาไว้นะครับนะเพราะว่าวันนี้ เอ่อเราจะต้องเก็บวัววัวไว้ซึ่งเราใส่มึกกับกุ้งปนกันไป ซึ่งต่อเดียว ล้างทำความสะอาด ซึ่ง เรามาเจอกัน ว่าเราวันนี้ก้าไว้ทำเป็นเมนูกับแกล้มคือว่าต้มยำโจรหมายถึงว่าต้มยำสูตรชาวเรือนครับ ถึงกับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาด เราไปเจอกันเดี๋ยวต้องไม่แหละวันนี้เมนูกับแกล้ม ใจบงการฟาร์มครับผม มาเรียกว่า เมนูกับข้าวไปแล้ว ผัดเผ็ดซี่โครงหมูวันนี้เรามาเอาใจใส่กับแกล้มกันมั่งเรามาเลยครับวันนี้ ต้มยำโจรมาเลยก็ทำมันเลยมาเลย นี่ น้ำปรุงแล้วนะ น้ำเริ่มเดือด ในนี้คือว่าจริงๆกันนะน้ำไอ้ต้มยำโจรนั่นคือว่าปกติคือมันจะไม่ใส่ผัก มันจะมีแค่หอมแดงกระเทียม ไข่แต่ก็ดีปีสำนาตอนนั้นแต่ว่าไอ้นี่พอดีวันนี้ลูกมั่งอะไรมั่งเมียมั่งอะไรมั่งคือว่า เราใส่ผักไปกันเราใส่เอ็ด แต่น้ำเริ่มเดือดแล้ว เราใส่ไข่ลงไปก่อนเลย ไข่นี่เราคว้านไว้เช่งๆนะ ใส่ลงไป ซึ่งเราใส่เทียม หอมแดงไปเลยที่เราซอยไป นะครับ อืม เราใส่ หัวเทียมไข่หอมแดงไปก่อน ซึ่ง มาเลย นี่เราล้างทำความสะอาดไว้หมดแล้วกุ้งเราป้าล้างไว้ได้แล้วเราปอกเปลือกเราว่าแต่เราไว้แต่หางมึกเอาขี้เอาอะไรคว้านเป็นบองนั่งไม่ต้องเอาออกครับ แต่ว่าสำคัญคือวัวเราไว้เลย เพราะว่า นี่มาเลยวัวเนี่ยครับมันจะทำให้อ่าต้มยำโจรเรา มันเข้มข้นเพราะต้มยำโจรนี่มันไม่มีเลยหนุ่มข้น เอ่อน้ำพริกเผาเลยเราไม่ใส่ อันดับแรกพอเราใส่เครื่องหอมไปแล้วเราใส่หัวมันไปก่อนเลยครับเราใส่หัวเผื่อทำน้ำมันไปก่อนเลยปึ๊บ มาเลย นี่คือว่าเราไม่เราไม่ทิ้งบ่เลยครับไอ้หัวกุ้ง เพราะว่าต่างความมันความหวานความอะไรมันจะอยู่ในหัวกุ้งเนี่ยครับ อ่าเราตั้งจนว่าพอแล่ว่าให้หัวกุ้งมันทุกนะอันดับแรก ปรุงรสก่อนเลย เพราะว่าของหมูนี่คือว่ามันจะทุกไวมากเป็นอาหารทะเลไม่ว่ากุ้งหรือว่าหมึกเพราะฉะนั้นเราต้องทำรสชาติไว้ให้ได้พอประมาณนึงเลยถึงอันนี้เรา ในนี้มี เกลือ ให้ไปก่อนเลย บึบ เมนูนี้ง่ายมากครับไม่ซับซ้อนซึ่งอันนี้มันเป็น ผงปรุงรส ใส่ไป ปรุงรสใส่ไปนิดน้อย นิดเดียวนะครับใส่ยำว่าใส่ไปนิดเดียวพอครับเราใส่ไปแค่นิดเดียวเราจะไม่ให้มันออกกลิ่นขนอไอ้นี่เลยครับเราจะเอาความ หอมความมันของหัวกุ้งมันกุ้งอย่างเดียวตามัน นี่ ไปเลยเราใช้พอประมาณนี้พอนะนิดเดียวจริงๆครับเราใช้บึบวำลงไป เพื่อให้น้ำมันมีความกลมกล่อมนะคิด ซึ่ง ปิดกว่า รอให้มันเดือดก่อนรอให้มันปรุงไปประมาณตั้งห้านาทีสิบนาทีเพื่อให้ ความมันความหวานของหัวกุ้งเนี่ย ออกมาก่อน ถึงเดี๋ยวเราค่อยมาชิมถึงเราค่อยมาใส่มึกใส่กุ้งใส่ใส่ผัก เดี๋ยวเรามาเล่ตอนน้ำปรุงกันโอเคครับผม มาน้ำปรุงแล้ว นี่ อะไรนี่มาว่ากุ้ง อย่างที่เดียวซึ่งลืมบอกไปเลยเดียว มีใบใบใบกรูดยางเลยนะครับนะต้องได้ใบกรูดลงไปกันใบกรูดนี่คือเราฉีก ใบผืนเราได้ตีลังนะ เห็นไหม วัววัวกุ้งแดง ลอยลอยลอยขึ้นมาเลย อ่าคราวนี้ เรา ใส่เอ็ดลงไปก่อนเลยไอ้นี่ผมจำไม่ได้นะว่าเอ็ดอะไรแต่ว่ารู้ว่ามันมีเอ็ดฟางงั้นงั้นกับกับเอ็ดอะไรมันอะไรเอ็ดออเรนจีอะไรโจ้ได้วะ เอาใส่ลงไปเลย ใส่ได้พี่ครับเลยแต่เราชอบ แต่ว่าคอนเซ็ปต์มันคือ ต้มยำโจรครับในยูต้มยำโจรจริงๆมันไม่ไม่ได้ข้อมูลนี้แต่นี่เราดัดแปลงครับ คือต้มยำทุกคนเลือกพูดง่ายๆครับ มาเลยก็ อย่างอะไรก็ใช้มาเลยก็ไม่ต้องใช้ อ่าเห็นไหมเราใส่เห็ดลงไปเลยใช่ไหม อืม เราจะชิมรสชาติเล่พอประมาณนึงก่อนนะ ว่ามันประมาณนี้ได้ อืม เราเพิ่มเกลืออีกนิดหน่อย เราใช้แต่ละอย่างนั้นเราใช้ไปทีละนิดก่อนนะครับนะคือว่าถึงกรณีเราชิม ถ้าเกิดว่าคาดหรือว่าอะไรคือเราใช้เพิ่มทีหลังได้แต่ถ้าว่าเราใช้ไปทีเดียวให้มากได้เร็ว เพราะว่าพอชิมก็ไปถึงสมมติว่ามันเค็มมันเนี่ยตำปือเลยครับ จบแต่ถ้าเราใส่น้อยไม่ถึงเค็มไม่ถึงเกลือไม่ถึงอะไรก็คือเราใช้เพิ่มได้ อันนี้เราได้เกลือเพิ่มไปอีกนิด ไปจอน ว่ำลงไป นี่ครับอืม พอข้อมูลนี้เดี๋ยวเราเอามาใช้นี่คือเป็นของที่สุกง่ายทั้งหมดเลยครับเพราะฉะนั้นคือว่า เราไม่ต้องตั้งให้นานเกินครับผม มึก กุ้ง ว่ำลงไป นี่นะครับ เราใช้มึกใส่กุ้งเราไม่ต้องว่าเราไม่ต้องว่านะเรารอให้น้ำปรุงแป๊บเดียว โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอน สุกเลยครับผม มามาอันนี้ถึงอันนี้ปรุงแล้วเรามาเลย เรามาเลย อันนั้นตุ๊ดตุ๊ดหลอดหลอด อืมเห็นมาเราใช้หัวกุ้งเหมือนกันเห็นไหม ความมันในหัวกุ้งความหวานในหัวกุ้งมันออกมาเลยครับผม ตึง ดีปีเรากวนเชียง ว่ำลงไป ว่ำลงไปเท็ด ส้มนาวบีบเลยครับผม บีบเลย พอเราบีบส้มนาวจากน้ำได้ๆแบบนี้เดี๋ยวมันจะขึ้นข้นเลยครับ บีบแบบพอประมาณก่อนนะลองจิ้มลองแรกลองแรกก่อน เมนูกับแกล้มในวันนี้นะเรียกว่าเมนูกับข้าวไปเนี่ย อ่าเน้นไหม เลซี่น้ำกับเน้นไหมพอเราพอเราเราบีบน้ำส้มนาวใส่ไปคือว่า ซึ่งก็ เราจิ้มรสชาติพอประมาณก่อนว่าเป็นพื้นมั้งเปรี้ยวแล้วไหม อืม ต่อเลยเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟเมนูกับแกล้ม ไปครับผม